เนื่องในเทศกาลปีใหม่เมืองวันมหาสงกรานต์ประจำปี 2563 ก็ปีนี้แม้จะเงียบเหงานิดนึง แต่อยากจะให้พร ประจำปี 2563 ซึ่งทุกคนทุกท่านรอคอยพรวันสงกรานต์ อยากอำนวยอวยพรอวยผลให้ทุกคนทุกท่าน ให้คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นเคราะห์เสนียดจันใด อุปสรรคใดๆจงมลายหายสิ้น ประกอบกิจการในเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยสำเร็จทุกประการนั้นเถิด และอีกทั้งใน เทศกาลปีใหม่เมือง 2563 นั้น ตรงกับควบคุม โรคระบาดของโควิด ก็อยากให้กำลังใจกับทุกๆคน ทุกๆครอบครัว ให้ทุกคนอยู่อย่าง ให้เอาชีวิตปลอดภัย ให้เอาชีวิตปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วเดี๋ยวสิ่งที่ตามมาคือเศรษฐกิจและการเงินซึ่งจะอยู่คู่กับเราไประยะนาน คำว่าสุขภาพมันไม่สามารถซื้อหามาได้ด้วยเงิน ฉะนั้นเรารักษา สุขภาพเราเองดีกว่า แล้วก็ส่วนเงินทองนั้นก็จะตามมาอำนวยความสะดวกในชีวิตเราในภายภาคหน้าเป็นต้นไป อำนวยอวยพรอวยผลให้ทุกคนประสบความสำเร็จรุ่งเรืองร่ำรวยทุกประการนั้นเทอญ